ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม อ่าพี่น้องครับกะมาพบมาพ้อกันกลางทุ่งนาคือเก่านะครับพี่น้องกับงัวของหอยวินะครับพี่น้องครับมื้อนี้เพิ่นมีงัวอ่าไม่มาฝากพี่ฝากน้องกะหลายอยู่แล้วครับกะสิเป็น อ่าแม่ลูกมั้งนี่ทุกคู่นี่ก็ได้นะครับพี่น้องครับเฟรมใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็มีงัวทองก็น่าจะมีไห่นะครับเนาะงัวสาวกะมีคือเก่าเด้อครับพี่น้องครับ พิกัดก็อยู่ที่บ้านหนองอีกุ้มตำบลโคกสมบูรณ์อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องครับอ่ะอยากได้งวดราคาเกษตรกรอยู่นี่ต่อรองได้สุดโตแล้วก็ส่งฟรีทั่วอีสานสุดโตนะครับพี่น้องตะเก้า เอาอยากได้ตัวใดเดี๋ยว Boonchoo สิพามาเบิ่งกันนะครับพี่น้องพุ่นหอยวิแล้วก็ย่างไปอยู่พุ่นเนาะเดี๋ยว Boonchoo สิพาพี่น้องนี่ไปทักทายกับทางหอยวิทางพุ่นกันนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผมพอกันอีกแล้วครับมื้อนี้ก็ได้
ครับ
มื้อนี้มีแต่ใหญ่ๆหนาๆนะครับท้องแปดเดือนเก้าท้องเก้าเดือนเหมือนแล้วครับอยู่นี่แปดเขาเก้าเดือนมาแล้ว
โอ้พวกนี้ท่องไว้ติดิ
ครับผมท้องหมดครับผมเขาเก้าเดือนมาแล้วเอาเลยครับ
เอา เอาเอาเบอร์โทรมากันครับบัดนี้
เบอร์โทรศูนย์แปดสามแปดสามศูนย์แปดศูนย์สี่หกครับ อีกเบอร์หนึ่งที่แอดไลน์ไล่ได้น้ำกับศูนย์หกสี่หกห้าเก้าสองสี่แปดหกครับเฟซบุ๊กกับวินัยมาลคบครับผม
ครับส่งฟรีทั่วอีสานเนาะ
ส่งพี่สวัสดิ์อีสานครับผม
ต่อได้อีกอ่ะเบอร์หนึ่งนี่ใส่ครับ
ครับผม เอานี่เลยครับผม
เอ้ยเอาหน้าหนานี่แหละพี่น้อง
ครับผมการรับประกันกับ
มูนี่
สากลทั่วไปครับผม
มูนี่ไอ้อันนี้ท้องใกล้คลอดแล้วตินี่
เขาเก้าเดือนแล้วครับมึงนมรถนับมือรถ
เบิ้งพี่น้องครับ ตัวนี้บักใหญ่บักอ้างเลยล่ะครับท้องกับพ่อใดครับ
ท้องเขาเคเอสามหนึ่งครับผม
มีเอกสารเนาะ
มีเอกสารครบเรียบร้อยครับผม
ส่วนสูงครับ
ประมาณร้อยสี่สิบสามบวกครับผม
ร้อยสี่สิบสามบวกงัวลูกไหนลูกสองมั้งนี่พี่น้องเป็นบ่
เป็นลูกแรกคือลูกสองนี่แหละครับมึง <laughs> ครับ
ลูกแรกหรือลูกสองนี่แหละพี่น้องเอ้าบ่เกินสองดอกกันนั่นก็ได้
ครับ
เท่าไดครับถ้วยวิ
เปิดไปสามหมื่นเก้าพันบาทครับผม
สามหมื่นเก้าได้ใหญ่ปานสร้าง
เอาเลยครับใหญ่เป็นใหญ่เลยครับ
เออนี่ควงหางบักใหญ่เอ้าเบิ้งมุมสูงนะมานี่เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งอ่าทางหน้านะครับเนาะเออนี่เป็น
มึงดักมึงก้นได้ครับผม
ครับผมอ่ะเป็นบามันนะครับพี่น้องครับ
หนาลึกครับผม
หนาลึกแดงจึงครึ่ง
ผู้ใดมักดูหมูได้เลยละ
เออ ด้านซ้ายบ่ปานบ่ดัง
<laughs> คุณ
ขาบ่ถกบ่ถอน นี่เบิ้งไทยเอาพี่น้อง
เชียงเชียงครับผม
ผู้ใดมักดูกหมูเอาตัวนี้สามหมื่นเก้าคือได้ใส่ใหญ่เด้อครับ
เอาเลยครับใหญ่เป็นใหญ่
เออ อันนี้คือส่งให้ฟรีทั่วอีสานแล้วก็ต่อได้อีกนะพี่น้องครับ
ครับผม
แล้วแต่ผู้ใดที่ได้อ่าต่อได้หน่อยได้หลายนะครับพี่น้อง
คุยกันได้ครับผม
คุยกันได้ตำหนิบ่มีอย่างเนาะ
ครับผมรับประกันตรงนี้ครับผม
รับประกันตำหนิให้นะครับพี่น้องครับ
หนาลึกมากเลยครับตัวนี้
หนาลึกนะครับ นี่อ่าตำหนิกะทิบ่งตีกะทิมีหูนั่นแหละครับที่ผมเลี้ยวเห็น
ครับมีหูเยอะหน่อย
เออหูมันบิ่นไปนิดนึงนะครับข้างซ้ายนั่นแหละครับ
หูใส่
แต่ว่าเอาไปเป็นแม่บอกบ่มี
ที่บินหน่อยหนึ่ง
บ่มีปัญหาดอกครับ เอาตัวใหญ่ตัวแรก เบอร์สองครับบัดนี้
นี่แหละครับเอาใหญ่ต่อไปเลยครับนี่
บัดนี้ตัวนี้หังอ้างบักคักนะครับพี่น้อง
ใหญ่ต่อไปเลยครับ
โอ้สิว่าเป็นลูกแฝดบ่ให้ไปตัวนี้
ต้องเป็นออกแฝดเลยขึ้นใหญ่กันเดี๋ยววู
เนาะ
ยางลูกยางยางลูกยาง
อันนี้ตัวบักใหญ่นะครับส
ถูกขาลูกถูกขา
งนี่น่าจะร้อย น่าจะร้อยสี่สิบห้าได้เนาะตัวนี้
เออถูกขา เออไปยาง
ตัวนี้ท้องจะเดือนแล้ว
ตัวนี้ตัวนี้กำหนดคลอดวันที่สิบครับนี่
กำหนดคลอดสิบกุมภาพันธ์นะครับพี่น้อง
เขา กำหนดคลอดวันที่สิบครับตัวนี้
ลูกที่ไหนครับ
น่าจะเป็นลูกที่สองครับผม
น่าจะลูกสองเออโอเค
ครับผม
ท้องพ่อไหนครับ
ซอกกระเพาะช็อกโกแลตครับผม
ช็อกโกแลตพ่วงหางบักใหญ่อ่างลึก
ครับผมกำหนดคลอดเพิ่นกับวันที่สิบครับ
สูง สูงนี่น่าร้อยสี่สิบห้าได้เด้อครับยังต่ำ
ได้ครับผม
ตัวไหนครับตัวนี้
ตัวนี้
ครับ
สามหมื่นหนึ่งพันบาทครับผม
ตัวนี้สามหมื่นหนึ่งนะพี่น้อง
เขานับมือได้แล้วครับนับมือได้แล้ว
เออ นี่ นับมือได้แล้วนะครับ ตัวนี้ใหญ่บักคักเลยเด้อพี่น้อง ตัวนี้อันนี้ผมบอกกันเลยว่ารุ่นเฟดนะครับ เออนี่ละ
เชียงความครับนี่ยังหรือยัง
พี่น้องจะเชื่อว่างัวงัวสียังสีนี่ให้ลูกบักแดงเลยเด้อครับเด้อพี่น้อง
ใส่ช็อกโกแลตไว้ครับผมเพื่อเพิ่มสี
ช็อกโกแลตสามหมื่นหนึ่งพันนะครับพี่น้องครับนี่เอาสีไปเติมอีกแม่เพิ่นเป็นแดงนวล
ยังนะลูก
แม่เป็นแดงนวลนะครับขาบ่ทกบ่ถอนนี่เออ
ยากยากแหละครับ
มันยางยากแหละมันท้องใหญ่เนาะ นี่นะครับ
สามหมื่นหนึ่งพันบาทครับผมต่อรองได้ครับผม
สามหมื่นหนึ่งตำหนิบ่มีเด้อพี่น้องอ่าเบิ่งมุมนี้บัดนี้ สามหมื่นหนึ่งอ้าว นี่ มักโตได้กะเบิ่งเอา
หางงามครับครับ
นมบ่ติงนะครับผัวหางบักใหญ่ อ้าวมักโตใดเบิ่งเอาตัวที่สามครับ
นี่ครับตัวที่สามตัวนี้เลยครับนี่
ตัวนี้กระท้องเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ท้องแรกบ่เดี๋ยวเด้อ
ตัวนี้เป็นท้องแรกนะครับน่าจะเป็นท้องแรก
น่าจะถุงท้องแรกบ่สั่นพี่น้อง
ว่าขนาดเกินท้องสองหรอกเอา
เออแรก แรกบ่เกินสองนี่นะครับพี่น้อง
ครับผม แรกว่าเกินสองหรอก
ท้องจักเดือนแล้วตัวนี้
เขาสามเดือนครับผม
สามเดือนก็พอได้ครับ
อันดามันครับผม
ท้องอันดามันส้นสูงร้อยสี่สิบเท่าไหร่ครับ
ประมาณร้อยสี่สิบสามบวกได้ครับผม
ร้อยสี่สิบสามบวกตัวนี้เปิดที่เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นเก้าพันบาทครับผม
ตัวนี้สองหมื่นเก้า
เอาเอาไหมเอาไหม
ฮะ
เอาสองหมื่นเจ็ดพันห้าเลยครับ
เอาสองหมื่นเจ็ดพันห้าว่าสั่นพี่น้อง
เอาสองหมื่นเจ็ดพันห้าเลยครับ
ยังส่งฟรีทั่วอีสานอยู่บ่
ตรงนี้ตัวอีสานเก่าครับผม
คือเก่านะครับสองหมื่นเจ็ดห้าร้อยเด้อครับ นี่ราคาเราก็เปลี่ยนกลางอากาศแบบนี้แล้ว
มันลืมครับมันลืม
นะครับ นี่นะครับ
มันสิบ่ได้ขาย
เออใครจะดอกเปลี่ยนเอาลดลงมาพี่น้องเอาสำหรับ
ญาติบ่ได้ขายแล้วสองหมื่นเจ็ดครับ
เออผู้มักงัวใหญ่กะมาเลือกเบิ่งเอาครับผม ตัวจริงกะใหญ่อยู่ตำหนิบ่มีอย่างเนาะ เออนี่นะครับ
ยังลูกยัง
เดินเดินเดินไปลูกไป
ย่านกล้อง
เออ ตื่นกล้องซื่อๆดอกพี่น้องเอา
ติดกล้องสิครับเชียงอยู่
นี่นะครับเด้อ
หนาลึกขึ้นครับผม
หนาลึกสองหมื่นเจ็ดห้าร้อยหนังหนาดีนะครับเนาะ สามเบอร์แล้วเบอร์ที่สี่ครับบัดนี้
หัวที่สี่ดีเลยครับ
หัวโล้นนี่กระท้องบ่หรือแม่ลูก
หัวโล้นทองครับท้องนี่ก็เขานี่ก็เก้าเดือนเนี่ยครับนี่
ตัวนี้กระท้องที่เก้าเดือนเหรอพี่น้อง
เก้าเดือนแล้วได้ครับนมลงเหรอเด้
โอ้ ตัวนี้ท้องก็พอได้ห้อยวิ
ตัวนี้ทองเขาช็อกโกแลตครับผม
ช็อกโกแลต
ครับ
เป็นงัวหัวโล้นนะพี่น้องท้องที่เก้าเดือนแล้ว นะครับสูงเท่าไหร่ครับ
ประมาณร้อยสี่สิบห้าได้ครับผม
ร้อยสี่สิบห้าได้เออโอเคครับท่านี้แหละ เออร้อยสี่สิบห้าได้ ลูกที่ไหนครับ
น่าจะเป็นลูกที่สองนะครับว่าน่าจะเป็นลูกแรกหรอก
น่าจะลูกสองนะครับ
เขาได้เป็นลูกสองครับ
ตัวนี้ห้อยวีเปิดเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นห้าพันบาทครับ
ตัวนี้สามหมื่นห้านะครับได้งัวหัวโล้นทองช็อกโกแลต
สีดีเลยครับเด้
สีแดงเข้มนะครับพี่น้องสีแดงเข้มแดงใหม่กับตัวนี้แหละเออนี่นะครับ
อยางคนเมืองนะลูก มันบ่เห็นยาง
นี่เบิ้งทายยัง นี่ข้างล่างลึกๆนี่แหละสามหมื่นห้า
ยังยัง
นี่ อ่ะนี่นะครับ เอา เล็บบ่มีปัญหานะครับเด้อผมเหลียวเบิ่งให้เอาพี่น้องอาจจะไม่เห็นดอกมันค่าเฟียงนะครับ นี่ นี่การเดินการยางเอาเบิ่งตะวาขา
ผูกล่ามได้ครับกินหญ้าบ้านเฮานี่ละ
ครับ เบิ่งตะวาขาบ่ทกบ่ถอนก็เอาละละ
ว่าต้องญาติกินหญ้าบ่ดีอยู่นี่เพราะว่าบ่มีหัวอาหารกิน
ครับผมนี่แหละปล่อยธรรมชาตินี่แหละพี่น้อง เอานี่เบอร์ที่สี่นะครับเด้อ นมบติงนะครับ
วันที่หากันต่อไปเลยครับ
สี สีแดงเข้มตะไน หัวโล้นอ่ะเบื้องเล็บไกลๆเอา นี่นะครับ อ่ะมักตัวได้นะครับพี่น้อง
เขาเก้าเดือนแล้วครับ รุ่นมือเลย
เลือกทอง ครับเอาตัวที่หาครับบัดนี้
นี่แหละครับเอาแม่ลูกน้อยนี่ละ
ตัวที่บัดนี้เริ่มเป็นแม่ลูกนะครับพี่น้อง
เป็นแม่ลูกครับ
เป็นแม่ลูกอะน่าจะลูกแรกชัวร์ๆละตัวนี้ ลูกมันตัวไหนครับ
นี่ครับลูกน้อยนี่ครับ
ตัว โอ้ตัวนี้นะครับ ลูก
สองเดือนกว่าครับ
ลูกตัวแม่สองเดือนกว่า อ่าลูกพ่อไหนครับ
ลูกบามันแดงน้ำบานเขานี่แหละครับมันมาหาทับน้ำบานนี่แหละ
ครับ แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับ
แม่ก็จะสูงประมาณร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปดแหละครับ
ร้อยสามเจ็ดสามแปดนะครับ อ่าลูกสองเดือนกว่าลูกตัวแม่แม่กะท้องว่างเลยพี่น้องตัวนี้ คู่นี้ห้อยวีเปิดเท่าไหร่
หมื่นเก้าพันบาทครับผม
คู่นี้หมื่นเก้าหนึ่งนะพี่น้องอุ้ยอันนี้พ่อเอาเด้อครับเด้อสำหรับผู้หางบหมื่นกว่าได้งวแม่ลูกตัวแม่
หมื่นเก้าเลยง้อลูกแดงว่างามเลยครับลูกเพิ่น
นี่ ลูกลูก ลูกตัวงามนี่พี่น้องนี่ นี่ลูกตัวแม่เด้อครับนี่หมื่นเก้า แม่กะย่างสดเลยล่ะเอา นี่หมื่นเก้าพี่น้องครับ คู่หมื่นกว่าบาท นะครับ นี่ได้งัวแดง ไปเลี้ยง แดง อ่ากะเครื่องไก่เกือบเกือบบดร้อยพุ่นละพี่น้องเกือบบดเต็มนะครับอันนี้ขนหางมันเสียซื่อๆเนาะ
แม่นครับแม่นผม
หางหางบ่ได้ขาดนะครับพี่น้อง นี่ เราจะพาเบิ่งทางนี่ตำหนิบ่มี อันนี้เบอร์ห้าเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์ห้านะครับ นี่ ลูกตัวนี้งามนี่พี่น้อง เบอร์ที่หกครับอันนี้
เบอร์ที่หกเอาอยู่น้อยๆเนี่ยครับมางวดที่แล้วบ่ได้ขายมันแลนโพดก็เจ้าว่ามันแค่ว่าซั่น
เออ รอบรอบที่แล้วมันแล่นหนีนะครับพี่น้อง
มันแลนเพิ่นว่ามันแค่เพิ่นว่าอยากได้อยู่เพิ่นย่านมันแค่มื้อนี้มันเซาแค่แล้ว
บ่แม่นไปเกี่ยวบังหันบ่ได้ผูกซื่อๆนะครับ
มันบ่ได้ผูกครับมันบ่เคียกเสียวว่าหั่น
เออ
ฮะวันนี้เซาแค่แล้วเอาวันนี้
หัวจะเดือนครับเนี่ย
ว่าสิบ่ได้หกเจ็ดเดือนอยู่บ่ครับ
หกเจ็ดเดือนตัวนี้
เจ็ดเดือนได้ครับเจ็ดเดือนกว่าเข้าแปดเดือนพุ่นละ
มันหนาดีหรอกพี่น้อง
ครับ
ออกสีบักตาลนะครับ เขาท่านได้เกิดสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
สิบ่ได้ร้อยสามสิบอยู่บ่ครับ
ใส่ประมาณนี้นะครับร้อย
ครับได้ประมาณร้อยสามสิบบ่ขาดครับบ่ขาด
ร้อยสามสิบบวกลบโดยประมาณนี้แหละครับ
ครับผม
รอบนี้ห้อยวีเปิดเท่าไหร่
เปิดเท่าไหร่เก้าพันห้าร้อยบาทครับ
ฮะ
เก้าพันห้าร้อยบาทครับ
โอ้ก็หาสันแล้วเนาะพี่น้องพี่น้องอีเสือบ่งัว
เอาเลย เปิดขายได้เอาอยากขาย
งัว
มันไหล
งัวตัวนี้ งัวสาวนี่ตัวแม่ได้พี่น้องนี่แหมงัวมาถึงหมื่นไหมพี่น้อง
เก้าพันห้าร้อยบาทครับหนาดีพร้อม
เอาเจ้าสิไปซื้อใส่เจ้าสิเจ้าสิบ่ได้ถึงหมื่นเหนียวส่งให้ทั่วอีสานพร้อมนี่เป็นบ่นี่
ส่งให้ตัวอีสานเลยครับเก้าพันห้าร้อยบาทนี่เอาเลยตัวเดียวนี่ละ
นี่แหม ตัวนี้เก้า เก้าพันหางัวตัวแม่บ่มีตำหนิ
ตัวเดียวก็ส่งทั่วอีสานครับว่าต้องสองตัวดอก
เนาะ ตัวเดียวกับส่งให้แต่คืองัวบ่ถึงหมื่นนี่แหละ เงาหางบักใหญ่ เอาผู้ใดเห็นแล้วเห็นราคาแล้วเฝ้าโทษเด้อสำหรับ
เมื่อเพิ่นอยากได้เพิ่นว่ามันแลนโพดมันยานมันแช่เพิ่นว่ามื้อนี้มันเซาแค่
ครับ มันบ่แค่ดอกพี่น้องครับมันบ่ได้ผูกซื่อ
มันได้ผูกเชือกไว้ครับมื้อนี้
เออนี่ จืนดีตะนาย
ซุมื้อมันบ่ได้ผูกเชือก
ดูชัดๆนะครับ
ตัวนี้อย่าต่อกันเด้อครับมัน
เนาะอย่าต่อถอดพี่น้อง
มันจะขาดทุนแล้ว
ขันเลี้ยตัวแล้วก็ออกให้เราอีกอีกพันหนึ่งซะไปคาซกเลยขันยุกไกลกัน มันพอเอาแล้วล่ะ นะครับ เอา นี่ นี่ไปเก้า เก้าพัน ตัวต่อไปครับ
เอานี่เลยครับแม่ลูกนี่ละแม่ไงนี่
ลูกมันอยู่ใส่
ลูกมันนอน
โอ้
หาเงินอยู่พุ่น
ลูกลูกนอนอยู่พี่พี่น้อง แม่นี่บักใหญ่เลยนะครับตัวยาวครับลูกตัวแม่พร้อม นะครับ
ลูกก็งามพร้อมละลูกไปลูกหาเงินลูกเร็วเร็วเร็วหาเงินเร็วเร็ว
ลูกตัวแม่ นะครับ
ไปหาเงินลูกไป
ตัวที่ผ้าเบิง
ไป
แม่บักใหญ่เลยเด้อพี่น้องท่านนึกมาแล้ว
หาเงินลูกไปเขาหาเงินไป
นี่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 ลูกเพิ่น ลูกจักเดือนแล้วครับ
ลูกก็ที่พวกเขาเจ็ดแปดเดือนบ่ครับเจ็ดแปดเดือนนะครับลูกเอาไปเคครับ
ลูกอาปาเช่เจ็ดแปดเดือนแม่สูงเท่าไหร่ครับนี่
ครับผม แม่ก็สูงร้อยห้าสิบห้าบวกครับผม
แม่สูงร้อยห้าสิบห้าบวกนะครับโค้มนี่บักใหญ่ แม่ทับไปหรือท้องไปครับ
แม่แม่แม่ทับได้สามมือสี่มือนี่แหละครับทับก็เอาไปเอาไปเคกันครับผม
โอ้ใส่อาปาเช่ตัวเก้านี่แหละพี่น้อง
ครับผม
นี่ เดี๋ยวผมยางไปทางคุณกันจังสิบ่ย้อนแสงนะครับ ลูกเด็กก็สูงประมาณร้อยสามสิบบวกลบได้หรอเด้อครับหนาดีอยู่โค้งสร้างง่ายบักคักเลยตัวนี้ เออเป็นงัวโบดนะครับงัวลูกที่ไหนห้อยวีนี่
งัวลูกแรกครับผม
เป็นงัวลูกแรกเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวนะผมสิยางออกไปทางคุณกันพี่น้อง
ครับ
ทางนี้มันมืดผดเดี๋ยวนะ รอแป๊บหนึ่งอ่ะสิมาถามราคาให้เออคู่นี้ห้อยวีว่าเท่าไหร่ครับ
หนามาลูก สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับ
สามหมื่นเจ็ดห้าร้อยเออเอาห้อยวียางออกไปทางคุณให้ลูกนะทางพี่ครับสามหมื่นเจ็ดห้าร้อยเด้อครับพี่น้อง
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับ
สามหมื่นเจ็ด
เอาเลยครับแม่ใหญ่สิละลูกก็ใหญ่แล้ว
ลูกใหญ่แล้วเออลูกมาทางนี้ป่ะนี่ <coughs> เออนี่นี่เออโอเค
เอาลูกไป
เท่ล่ะโอ้ยก็ไปบักเมียทั้งนั้นเนาะ
เอาเอาท่านี้ก็ได้แล้ว
เออแม่หางโตใหญ่ เอาเบิ้งโค้งสร้างเอาเด้อพี่น้องเด้อ คมใหญ่ดีสามหมื่นเจ็ดนี่
หูกับบัวเงาแล้วครับลูกเพิ่น
นี่ หูบ่ยาวดอกครับผม
เพียงปากพอดีเลยครับ
เอา นี่หน้าตา บทตำนี้บ่มีอย่างเนาะ
บอกครับรับประกันตรงนี้ครับผม
เอาเบิ้งแผ่นหลังลูกเดี๋ยวเดี๋ยวพยายามอวยอวยแม่ออกกับลูกออกเขากัน หันมาทางพี่เป็นลูกแม่ก็ได้เออนี่นี่นี่เอาเอาเบิ้งมุมนี่ป่ะนี่นี่ สามหมื่นเจ็ดห้าร้อยเนาะ
ครับผม
นี่นี่แม่ลูกตัวแม่คมบักใหญ่เลยเด้อพี่น้อง นี่เบิ้งเอาร้อยห้าสิบห้าเอา คู่ต่อไปครับ
คู่ต่อไปดีแล้วครับเอาอีมุมนอนอยู่นี่ละ
อ่ะ
ลูกน้อยไปใส่ละ
อีมุมนี่เป็นแม่ลูกกันปะครับ
เป็นแม่ลูกครับเดี๋ยวมีลูกมัน
เออเดี๋ยวให้เพิ่นไล่ลูกมาจะครับกันนะพี่น้องเด้อรอแป๊บหนึ่งครับให้มีไปไล่ลูกอยู่ นี่ เอา มาลูกมาเร็วเอารอแป๊บหนึ่งครับ เอาพี่น้องครับลูกมาแล้วบัดนี้ แม่มุมนี่ลูกลูกแดงโบดลูกจักเดือนแล้ว
ลูกกะทิพวกเขาสามเดือนกว่าครับ
สามเดือนกว่าลูกพ่อได้ครับนี่
ลูกกะทิเป็นพ่อแดงประมาณน้ำบ้านนี่แหละครับ
พ่อแดงบามันอันนี้เบิ้งลูกกันนะพี่น้องเด้อ
ครับ
แม่อ่ามุมมุมอ่างๆแม่สูงร้อยสี่สิบห้าได้เนาะ
ได้ครับผม
อ่า ลูกที่ไหนครับ
นายเป็นลูกสองครับผม
ลูกสองแม่ทับไปนี่
แม่ท้องว่างครับผม
ท้องว่างคู่นี้ห้อยวีเปิดเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นสี่พันบาทครับผม
สองหมื่นสี่พี่น้องแม่ลูกตัวแม่เด้อครับเด้อสองหมื่นสี่เอา
ต่อรองได้อีกอยู่ด้วยครับ
ต่อได้อีกอยู่เด้อพี่น้องฟรีทั่วอีสานพร้อม
<laughs>
สองหมื่นสี่นี่แหละ แม่ค่อนข้างที่จะใหญ่อ้างดีอยู่นะครับเนาะนี่บวชแบบจัดเต็มเลยแหละ นะครับ ตำหนิไม่มี งวงงัวลูกที่ไหนก่อน
ลูกสองครับผม
ลูกสองนะครับพี่น้อง
อ้างเรื่องดีหรอกครับแม่เพิ่นก็ได้
แม่ย่างอ้างเลยล่ะให้ลูกแดงนะครับพี่น้อง นี่ ขอบหูดำแดงบดนะครับพี่น้อง อ่ะนี่เด้อ อ่ะนี่เบื้องด้านขวาอ่ะถือว่าเบื้องข้างเดียวแล้วล่ะพี่น้องครับตัวแม่เพิ่นก็ได้ นะครับเนาะนี่ ค่อนข้างที่จะชุดใหญ่เลยนะครับสำหรับราคา สองหมื่นสี่พัน ต่อได้อีกอยู่เด้พี่น้อง
คมที่เท่าใดแล้วผมจำบ่ได้แล้ว
คมที่เท่าไหร่พี่น้องเบื้องตัวเลขเนาะ
บ่ได้เขียน
นี่ นี่น่าจะเบอร์แปดบ่นี่บ่แน่ใจเด้อครับเดาเอา นะครับนี่ อ่ะนี่แหละ
เดี๋ยวค่อยขึ้นอีกทีนึงกับหน้าจอก็ได้ครับผม
เบิ้งอยู่หน้าจอนี่แหละพี่น้องเบิ้งเบิร์ด
เรามันก็ตามหน้าจอครับผม
ครับ นี่ เอาตัวต่อไปครับ
เอาคมนี้เลยครับ
คมนี่แม่ลูกแดงจึงครึ่งนะครับ
ครับผม
ลูกตัวแม่ได้อพี่น้องเด้อ
เบอร์ ครับผมเบอร์ก็ขึ้นตามหน้าจอเลยครับ
ครับแดงนี่เป็นสีน้ำหมากหัวเด้อตัวนี้ลูกหนาพร้อม อันนี้ลูกจักเดือนแล้ว
ลูกประมาณสองเดือนกว่าบ่น่าถึงสามเดือนครับผม
ประมาณสองถึงสามเดือนเด้อพี่น้องเด้อ สองเดือนกว่าพอถึงสามเดือน ลูกพ่อไหนครับ
ลูกไอ อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าครับผม
ลูกอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าแม่สูงเท่าไหร่ครับนี่
แม่สูงประมาณร้อยสี่สิบครับผม
ร้อยสี่สิบได้เด้อครับพี่น้องงัวลูกไหนครับ
ไหนเป็นลูกแรกหรือลูกสองประมาณนี้แหละครับ
อ่าลูกแรกว่าเกินลูกสองดอกพี่น้องครับนี่แหละให้ลูกแดงจึงครึ่ง
ครับผม
คู่นี่ห้อยวิเปิดเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทครับผม
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยอันนี้เน้นเบิ้งลูกก่อนนะครับพี่น้องเด้อมุมนี้นี่แหละเบิ้งไกลๆชัดๆเบิ้ง
ลูกสาวอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าครับผม
อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าเบิ้งความแดงความหยดนะครับเนาะนะ เป็นอ่างัวบดทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเนาะ ลูกก็น่าจะลูกที่สองนั่นแหละพี่น้องบ่เกินนี้หรอกนะครับนี่เครื่องดำนะครับอ่าเบิ้งมุมนี้ นี่นะครับตำหนิบ่มีอย่างนะครับพี่น้องเด้อ ตำหนิไม่มีนะครับ เลือกเอา พี่น้องมักแบบใดนะครับเนาะ งัวจากข้อของหอยวินะครับ อ่ะ นี่ อ่ะหัวสองหมื่นกว่าพี่น้องสองหมื่นแปดเลือกเอา ต่อไปครับ
นี่นะครับเอาสาวเนี่ยครับ
ตัวนี้อีกปิดท้ายเห็นไหมครับนี่
กับปิดไทยครับผม
ปิดท้ายงัวสาวเด้อพี่น้องครับ
ว่าเขาไปใกล้แล้วมันญาติผมตัว
โอ้ตัวนี้มันตื่นเตะ
มันญาติผมว่าญาติพี่บุญชูหรอญาติแต่ผมนี่แหละ
โอ้ มันตื่นห้อยวิเอาตัวนี้เป็นงัวสาวใส่ประมาณร้อยสี่สิบนะครับตัวใหญ่เติบอยู่
<laughs>
นะครับสาวโบดลูกของพ่อใดครับนี่
ลูกของไอ้สติงเล่ครับผม
ลูกสติงเล่นะครับห้อยวีเปิดเท่าไรตัวนี้
หมื่นเจ็ดพันบาทครับผม
อ่ะตัวนี้หมื่นเจ็ดได้พี่น้องครับนี่
เอาเลยครับเปิดเนื้อให้ไปรถ
งัวสาวด้วยครับได้พี่น้องครับเปิดราคาเนื้อให้เลยหมื่นเจ็ดสูงร้อยสี่สิบด้วยครับพี่น้องนี่ อ่ะเลือกเอาผู้ใดมัก
แต่ว่าแม่ห้างเขาเจ้าก็ซื้อกันหมื่นหายอยู่แล้วครับ
เออนี่ งัวสาวนะครับเนาะ หมื่นเจ็ดตำหนิบ่มีอะไรอย่างเนาะ นี่เอามันกับบ่ตื่นนี่นะ
มันบ่ตื่นอยู่อยู่ตื่นแต่ผมมันย่าน
เดินไปลูกเดินไปหาหมู เออ
มันย่านผม
ครับ เอาเป็นงวดแดงบด นี่ เดี๋ยวจังไปลูก ไปขึ้นไปไป อึ๊บเออ เอากันอาจจะมีให้แค่นี้เนาะ
ครับผม
ครับ เออเอาเยอะไม่อีกคัน เอาลงมาอีกเออเดี๋ยวให้เบิ้งไทยยาง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะมีให้แค่นี้ครับผมขอสวัสดีครับ
เบอร์กับมึงตามหน้าจอนะครับเอาตามเบอร์ตามหน้าจอ
ครับ
ผมก็ได้เขียนไว้คือกัน
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ